กรณีที่ประชาชนในประเทศเราเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นน้องที่ จะรวมพลคนไทยไปทวงคืนปราสาทตาควาย ผมก็เห็นด้วยนะครับมันจะเป็นแรงขับดันให้รัฐบาลเราเนี่ยเป็นข้ออ้างได้ว่าประชาชนเรียกร้อง นะครับเพราะตอนนี้เขมรมันไม่กล้าเปิดศึกปะทะกับเราแล้วไงถ้าปะทะเนี่ยเราเตรียมบุกยึดปราสาทตาควายคืนอยู่แล้วแต่พอมันไม่มีการปะทะ มันก็ต้องเรียกร้องเพื่อคงสิทธิ์เข้าไว้ว่าปราสาทตาควายไม่ใช่ของมึงนะเขมร นะ ส่วนที่คุณวีระเข้าไปทำที่บ้านหนองจานเนี่ย คือ กองทัพภาคที่หนึ่งเขาพยายามทำดีนะแม่ทัพภาคที่หนึ่งกับไอ้ผบ.กองกำลังบูรพาพลตรีเบญจพลเนี่ย เขาพยายามรื้อไอ้บ้านเรือนประชาชนที่มันไม่มีคนอยู่อาศัย เขมรมันก็ยังอ้างสิทธิ์ว่าเป็นบ้านของมัน ที่ดินไม่ใช่ของมันแต่บ้านเนี่ยเป็นของมัน ท่านเข้าใจไหมครับ ตอนนี้มันยอมรับแล้วว่าหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยเป็นแผ่นดินไทยแต่บ้านเนี่ยเป็นของมัน ไปรื้อมันไม่ได้นะครับแต่คุณวีระเข้าใจร้อน นะครับใจร้อนแล้วก็ ดีแล้วคุณวีระทำอย่างนั้นก็ทำท่าขู่เขมรมันมั่งทหารจะได้อ้างได้ว่าประชาชนคนไทยก็ไม่ยอมนะ ถ้ามึงไม่มารื้อบ้านมึงไปเนี่ยเขารื้อนะ ที่ผมเคยบอกว่าเอาแทรกเตอร์ไปแม่ต้องเอาค้อนปอนไปนะครับ หลังแรกที่จัดการต้องบ้านกำนันลี เขาก็กลัว มันจะเกิดการฟ้องร้องกันขึ้น แผ่นดินคือของเราหนองจานหนองยาแก้วแต่บ้านเขาเนี่ยเป็นของเขมรชัดๆนะ เขากลัวไอ้เขมรมันจะมาฟ้องเรียกร้องเราก็เจรจากันว่าถ้าคุณไม่รื้อถอนคุณต้องยกกรรมสิทธิ์ให้เราเราจะได้ทำลาย ผมไม่รู้รายละเอียดขั้นตอนการเจรจานะครับจะเป็นลักษณะนั้นนะฮะ ไปทอดกฐินภาคอีสานติดแถว ผมก็ไปทอดกฐินที่ร้อยเอ็ดมานะขากลับมาติดเฉพาะ ตรงทางคอคอด น่าจะเป็นเขตโรงพักอะไรก็ไม่รู้ผมไม่เห็นตำรวจไป อำนวยการจราจรเลยนะครับ ตรงนั้นโรงพักอะไรกลางดงหรือเปล่านะฮะตำรวจทางลงทางหลวงไม่เห็นเลยก็ปล่อยแม่งติดตามสภาพอ่ะ <coughs> ติดนานมากทั้งที่ไม่มีอุบัติเหตุรถชนนะ ที่จริงน่าจะหาทางแก้ไขอยู่นะติดมากนะฮะ ดีครับไลฟ์ช่องเดียวอย่างเงี้ยมันได้อ่านคำถามครบถ้วนดีนะครับ ผมว่ารั้วเนี่ยเราต้องดำเนินการต่อนะครับในจุดที่มันไม่มีปัญหาแน่นอนก็เริ่มสร้างไปก่อนนะครับมันก็เริ่มต้นไปแล้วไงที่เอาตู้คอนเทนเนอร์ไปตั้งเขาไว้อะไรเขาไว้นะฮะ ผมว่าเดี๋ยวเขาคงทำต่อ ถ้าไปพูดกันอีกว่าทำไมทหารไม่มีงบประมาณทำ มันมีครับงบประมาณแต่ต้องวางงบประมาณกว่าจะ ไปดำเนินการได้ก็ต้องจัดซื้อจัดจ้างมันเสียเวลาครับ เอาเงินบริจาคไปเนี่ยปึ้ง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 ทำเลยนะฮะ ทำได้เลย